สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องเอนะคะ หนูมาอัปเดตเสื้อกันหนาวเสื้อแขนยาวราคาโปรโมชั่นให้พี่ๆได้รับชมกันค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้หนูรวบรวมอก 40 บวก 50 บวกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ ราคาตัวละ 60 บาท พี่ๆรับ 4 ตัวขึ้นไปหนูส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ หรือพี่ๆจะรวมสินค้าภายในร้านก็ได้นะคะ ยอด 200 บาทขึ้นไปหนูส่งให้ฟรีทุกออเดอร์ค่ะ ที่ร้านจะตัดรอบช่วงนี้ตัดรอบบ่ายโมงนะคะพี่ๆเพราะ พี่พนักงานไปรษณีย์ บุคลากรไม่พอค่ะเขาขออนุญาตตัดรอบเร็วนิดนึงค่ะ แต่ถ้าสั่งซื้อก่อนบ่ายโมงหนูจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะคะพี่ๆรีบๆสั่งซื้อกันเข้ามานะคะ เดี๋ยวไม่ทันรอบแล้วจะไม่ได้รับของสวยๆภายในวันนั้นเลยนะ อ่ะมาเริ่มต้นที่ตัวแรกกันเลยค่ะ ตัวนี้อกได้ 44 นะคะ ตัวนี้อกได้ 44 ค่ะ เป็นงานปักด้านหน้า ด้านหลังไม่มีลวดลายนะพี่ๆอ๋อ ราคาถูกๆ ราคาดีๆ ของดีๆ แบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะ รีบๆเข้ามารับกันเลยนะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 46 ค่ะ เป็นสีขาวครีมตัดลายสกรีนสีดำด้านหน้านะคะ ด้านหลังไม่มีลายสกรีนแต่มีเป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นปักเป็นเย็บติดอะค่ะพี่ๆตัวนี้อกได้ 46 นะคะ ตัวนี้อกได้ 46 ค่ะ มองหาเสื้อกันหนาวเสื้อแขนยาวเอาไว้ใส่ขี่รถ เอาไว้ใส่กันแดดกันลมในคลิปวิดีโอนี้มีมาอัปเดตหลายตัวเลยค่ะพี่ๆ ตัวนี้อกได้ 48 ค่ะ อกได้ 48 นะ ตรงนี้จะเป็นงานสกรีนค่ะ ด้านหลังก็เป็นลายสกรีนตรงกลางแผ่นหลังแบบนี้เลย ลายสกรีนไม่เยอะนะพี่ๆ สวยมากๆด้วยนะ อ่ะ อกได้ 48 นะคะตัวนี้ ตัวต่อไปตัวนี้เป็นสีกรมค่ะ อกได้ 46 สีกรมตัวนี้อกได้ 46 ใส่แล้วอยู่ประมาณนี้ค่ะพี่ๆ ใส่แบบทรง oversize ใหญ่กว่าตัวหรือจะใส่พอดีตัวก็ดูสวยเหมือนกันนะพี่ๆอ๋อ แต่ถ้าให้หนูแนะนำหนูเป็นคนที่ชอบใส่เสื้อตัวใหญ่ หนูแนะนำว่าเผื่อไซส์ไปเลยค่ะ เพราะว่าอนาคตข้างหน้าไม่แน่ไม่นอน up size แน่นอนหมายถึงหนูนะคะ หมายถึงหนูค่ะ up size แน่นอนเลยค่ะพี่ๆ ตัวนี้อกได้ 44 ค่ะ เป็นสีเทาพื้นๆเลยนะพี่ๆ ไม่มีลวดลายทางด้านหน้าและด้านหลังนะคะ อกได้ 44 ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ ตัวนี้อกได้ 40 เป็นงานสเวตเตอร์มี hood มีหมวก ตัวนี้ติดป้ายติดแบรนด์ด้วยนะพี่ๆ นี่ เป็นงานติดป้ายติดแบรนด์นะ ถ้าพี่ๆท่านไหนที่เล่นป้ายเล่นแบรนด์นะคะ มาเลยค่ะ นี่รีบๆมาเลือกซื้อเลือกชมเลยนะคะ ราคา 60 บาทแบบนี้ จัดโปรแบบนี้ ไม่ได้มีบ่อยค่ะ ตอนนี้สินค้าเหลือไม่เยอะนะคะ ที่นำมาจัดโปรคือสินค้าเหลือไม่เยอะเยอะไม่ได้มีตำหนิอะไรแต่อย่างใดเลยนะ ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 46 ค่ะ ตัวนี้อกได้ 46 สีพื้นจะเป็นสีกรมตัดลายสกรีนที่อกด้านซ้ายนะคะ ด้านหลังสกรีนเต็มแผ่นหลัง โอ้โห สีแบบแจ่มมากแม่ อกได้ 46 นะคะ ตัวนี้ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 44 ค่ะ ตัวนี้อกได้ 44 ตัวนี้จะเป็นสีขาว ขาวแต่ไม่ขาวจั๊วนะคะ เป็นขาวครีมครีมขาวออกครีมครีมนิดนึง ด้านหน้าสกรีนเต็มๆเลยนะคะ ตัวนี้ ด้านหลังสกรีนตรงนี้ค่ะ นิดนึงไม่เยอะค่ะ เนื้อผ้าคือนุ่มและดีมากๆเลยนะพี่ๆ อกได้ 44 นะคะ ตัวนี้อกได้ 44 ค่ะ ตัวต่อไป ด้านหน้าอยู่ด้านไหน อ๋อ ด้านหน้าอยู่ด้านนี้นะคะ ตัวนี้อกได้ 48 ค่ะ ตัวนี้อกได้ 48 งานสกรีนตรงกลางนิดนึง ไม่เยอะนะคะ อันนี้เป็นด้านหน้านะคะ ด้านหลังสกรีนเต็มแผ่นหลังค่ะ ชอบตัวนี้ก็แคปมาได้เลย สีพื้นจะเป็นสีดำนะ ตัวนี้อกได้ 48 ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ ตัวนี้ผ้าจะค่อนข้างบางเลย ใส่กันแดดกันลมได้ ใส่ขี่รถขี่เรือได้เลยนะพี่ๆ เหมาะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ติดเสื้อกันหนาว ขี่รถแบบตากแดด ขี่รถโต้ลมแบบนี้นะ ใส่ไว้เถอะค่ะ เชื่อหนู แดดประเทศไทย ถึงจะเป็นหน้าหนาวก็เถอะ ร้อนเหมือนเดิมค่ะ ตัวนี้อกได้ 42 นะคะ ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ ด้านหน้า ด้านหลังนะคะ ใส่ได้ทุกฤดูเลยนะพี่ๆ กันแดดกันลมได้ หน้าร้อนใส่ได้ หน้าหนาวใส่ได้ แต่อย่าใส่หน้าฝนค่ะ ใส่หน้าฝนก็ใส่ได้นะ แต่เปียกค่ะ ไม่ได้กันฝนค่ะ กันหนาวอย่างเดียว กันหนาวกันร้อนอย่างเดียวค่ะ ตัวนี้อกได้ 48 นะคะ ตัวนี้อกได้ 48 มีฮูดให้ตัวนี้ ไม่มีกระเป๋าค่ะ มีแค่หมวกกับเชือกเอาไว้ เขาเรียกว่าอะไร รูดมัดไว้นะคะ ตัวนี้อกได้ 48 นะคะ ตัวต่อไป สีเทาอ่อนตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ งานปักที่อกด้านซ้ายพี่ๆ ตัวนี้น่าจะเป็นงานป้ายงานแบรนด์นะ เพราะว่าป้ายน้องหายไปแล้ว ป้ายหายไปค่ะตัวนี้ อกได้ 42 นะคะ พี่ๆชอบตัวไหนในคลิปวิดีโอนี้พี่ๆแคปภาพทักเข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าทักไม่เป็น พี่ๆโทรตามเบอร์ที่หนูแจ้งไว้ได้เลยนะคะ ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ ตัวนี้อกได้ 42 นะคะ เป็นงานซิปหน้า ซิปหน้าซิปหลังนะคะ ด้านหลังก็รูดซิปได้นะพี่ๆ ตรงนี้สามารถใช้งานได้จริงนะคะ อกได้ 42 นะ ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ ตัวนี้อกได้ 40 อุ้ยเนื้อผ้านุ่มมากๆเลยพี่ๆ อันนี้เป็นงานป้ายงานแบรนด์ไหมคะ อันนี้หนูไม่แน่ใจนะ เพราะว่าหนูเห็นตัวไหนสวยหนูซื้อแล้วใส่หมดเลยค่ะ พี่ๆลองไปเช็คในเว็บไซต์ได้เลยนะคะ หนูไม่แน่ใจว่าอันนี้เป็นงานป้ายงานแบรนด์หรือเปล่าอกได้ 40 นะ ตัวนี้จะออกเป็นสีชมพู ชมพูแบบชมพูกะปิใช่ไหมคะ อันนี้เรียกชมพูกะปิเนาะ เป็นผ้ายืดๆเด้งๆแบบนี้เลยพี่ๆ อกได้ 40 ค่ะ ตัวต่อไป สีดำตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ งานสกรีนด้านหน้า ซื้อไปฝากลูกๆหลานๆใส่หรือจะซื้อไปใส่เองก็ได้นะพี่ๆ แค่ 60 บาทเอง ตัวนี้อกได้ 40 นะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ ตัวนี้ก็ไม่มีลวดลายทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะ ตัวนี้ก็เป็นสีชมพูกะปิเหมือนตัวเมื่อกี้เลย สวยมากเว้ยพี่สีจริงคือสวยมากๆเลยนะ มันไม่ได้แบบเป็นสีสันที่สดใสขนาดนั้น เป็นสีที่ซอฟต์ๆใส่กับกำลังดูดีเลยค่ะ ตัวนี้อกได้ 40 นะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 46 ค่ะ มีฮูดมีหมวกให้ อกได้ 46 มีกระเป๋าด้านหน้านะพี่ๆนี่ ใส่เป็นทรง oversize ก็สวย ใส่ตรงอกตรงไซส์ก็ดูดีค่ะ อยู่ที่พี่ๆจะเลือกใส่เป็นสไตล์ไหน เป็นสไตล์ของตัวเองเลยนะพี่ๆอ้าวไม่ต้องไปสนใจข้างบ้านนะคะ เงินเราค่ะ <laughs> ตัวนี้อกได้ 46 นะคะ ตัวนี้อกได้ 46 ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ ว้าว งานสกรีนรูปน้องหมา ตัวนี้อ๋อตัวนี้เป็นงานป้ายค่ะ เพราะว่าจับเนื้อผ้าแล้วผ้าดีมากๆเลย งานป้ายงานแบรนด์นี้นะคะ พี่ๆลองไปเช็คในเว็บไซต์ได้เลยนะ ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ งานสกรีนทางด้านหน้าและด้านหลังเลยค่ะ แน่นๆ ไม่มีหลุดไม่มีลอก เห็นแบบนี้ก็คือลายสกรีนเขาเล่นมาแบบนี้นะพี่ๆ ไม่ใช่หลุดไม่ใช่ลอกค่ะ เพราะว่ามันหลุดแบบมันลอกทุกตัว มันเป็นสกรีนแบบนี้ทุกตัวโอ้ยจะพูดว่าหลุดว่าลอกตลอดเลย ตัวต่อไปอันนี้จะเป็นสีม่วงอ่อนม่วงพาสเทลนะพี่ๆไม่มีลวดลายเลยนะคะ ทางด้านหน้าและด้านหลังค่ะ อกได้ 46 ค่ะ ตัวนี้อกได้ 46 นะนี่ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 46 ค่ะ อกได้ 46 เป็นสี two-tone นะ สีเทาอ่อนกับสีกรมนะคะ หรือน้ำเงินเข้ม เป็นสีกรมก็แล้วกันเนาะ ตาลายหมดแล้วค่ะ อกได้ 46 นะคะงานปักด้านหน้า ด้านหลังก็เป็นสีเทาอ่อนพื้นๆ ไม่มีลวดลายทั้งด้านหน้าไม่มีลวดลายทั้งด้านหลังเลยนะคะ หลังทางหลังไม่มีลวดลายค่ะ ตัวนี้อกได้ 46 ค่ะ ตัวต่อไปสีเขียวตัวนี้อกได้ 46 ค่ะอู้สีเขียวตัวนี้สวยมากเลยพี่ๆแต่ใหญ่ไปนิดนึงสำหรับหนู เพราะว่าปกติก็ใส่แค่ 42 ค่ะ อันนี้ 46 ถือว่าใหญ่มาก แต่ว่าใส่กำลังแบบสวยเลยค่ะนี่ อกได้ 46 นะ ชอบตัวนี้ก็แคปมาได้เลยค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ ตัวนี้อกได้ 42 นะคะนี่ เป็นงานคอกลมสวมหัวเลยค่ะพี่ๆ เออ นี่ ดูลายผ้าดูเนื้อผ้าใกล้ๆ สีจริงคือสวยมากๆเลยนะพี่ๆ สีผู้ดีผู้ดีตัวนี้ อกได้ 42 นะคะ ตัวต่อไปตัวนี้อกได้ 44 ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีครีม อกได้ 44 นะคะ เป็นงานแบบผ้าเบาๆบางๆ ใส่กำลังเย็นๆเลยค่ะพี่ๆดูนี่ เนื้องานเนื้อผ้าด้านในนะคะ อกได้ 44 นะ มีฮูดให้ ตัวนี้ไม่มีกระเป๋าด้านหน้านะคะ ชอบตัวไหนก็แคปภาพทักมาสอบถามได้เลยนะคะ ตัวต่อไปตัวนี้อกได้ 48 ค่ะ ตัวนี้อกได้ 48 งานสกรีนด้านหน้าแน่น ๆ เลยเป็นงานสเวตเตอร์นะคะพี่ๆอ่ะด้านหลังค่ะวัยรุ่นชอบใส่เออนี่ เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะพี่ๆเมื่อเช้าที่นี่ 16 องศานะคะพี่ๆหนาวหนาวแบบเย็นๆน่ะ แต่ว่าบรรยากาศสดชื่นมากๆ เพราะว่าที่นี่มีต้นไม้เยอะค่ะ ที่โคราชที่บ้านที่นี่มีต้นไม้เยอะนะคะ มันก็เลยบรรยากาศตอนเช้าก็จะดูสดชื่น6 โมงเช้าที่นี่ยังไม่สว่างเลยค่ะ ยังไม่สว่างเลย สว่างประมาณ6:40ใช่ค่ะพี่ๆตัวนี้อกได้ 48 นะคะ อุ๊ย สีเขียวเข้ม ตัดขอบคอสีขาวครีมนะคะ ตัวนี้อกได้ 48 นะคะ ชอบตัวนี้ก็แคปมาได้เลยนะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ เป็นงานซิป เป็นงานซิปนะคะ ตรงนี้สามารถใช้งานได้จริงนะคะนี่ อกได้ 42 นะโอ้ตัวยาวเลยนะ ตัวนี้คุมขายาวไปเลยค่ะ ใส่กับเลกกิ้งสีดำด้านในก็คือเลิศมาก อกได้ 42 นะ นี่ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้ 44 ค่ะ ป้ายติดไซส์ S นะคะ แต่วัดหน้าผ้าจริงๆได้ 44 เลยนะพี่ๆ ตัวนี้จะเป็นสีฟ้าเทาๆนะคะ ฟ้าอมเทาเลยค่ะ ไม่มีลวดลายทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะ ตัวนี้อกได้ 44 ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 44 ค่ะ ป้ายติดไซส์ M แต่วัดหน้าผ้าได้ 44 นะพี่ๆ ดูเนื้องานเนื้อผ้าใกล้ๆ โอ้โห เป็นงานปักด้วยนะพี่ๆตัวนี้จะเป็นงานปักนะคะ ด้านหลังไม่มีลายสกรีนไม่มีลายปักเลย อกได้ 44 นะตัวนี้ ตัวต่อไปตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ เป็นงานกระดุมแต่งค่ะ ไม่ใช่กระดุมใช้งานได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นงานเสื้อสวมหัวนะคะ แล้วตรงนี้จะเป็นงานปักรูปน้องหมาน่ารักนี่ อกได้ 42 ค่ะด้านหน้าด้านหลังนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ ตัวนี้อกได้ 42 ตัวนี้จะมีกระเป๋าที่อกด้านซ้ายให้นะคะ แล้วเป็นงานปักที่อกด้านซ้ายนะคะ ตรงนี้จะเป็นงานปักนะ ซื้อไปฝากแม่ๆหรือจะซื้อไปฝากคุณพ่อซื้อไปเป็นของขวัญให้ญาติผู้ใหญ่ก็สามารถซื้อได้เลยนะพี่ๆ เสื้อผ้าคือเป็นงานที่แบบมองไปเมื่อไหร่ก็นึกถึง มองไปเมื่อไหร่ก็นึกเห็นเป็นที่ของที่ระลึกได้เลยนะพี่ๆอะอกได้ 42 ค่ะ ตัวนี้อกได้ 42 นะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 42 เหมือนกันค่ะพี่ๆ เอาตัวนี้จะเป็นสีเทาเข้ม เข้มกว่าตัวที่หนูใส่ หนูยึดตัวของหนูเป็นหลักเลย <laughs> ตัวนี้จะเข้มกว่าตัวที่หนูใส่นะพี่ๆ ตรงนี้จะเป็นงานปักนะคะ เป็นงานแบบเย็บถี่ๆแล้วเป็นลายตัวอักษรเนี่ยเห็นไหม number 7 number 7 อกได้ 42 นะคะ นี่ อกได้ 42 นะ ผ้าดีมากเลยพี่ๆ ตัวนี้ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 42 ค่ะ เป็นงานกระดุมหน้านะคะ กระดุม 3 เม็ดนี้ใช้งานได้จริงนะ นี่ เดี๋ยวหนูจะใช้งานให้ดู นี่ใช้งานได้จริงนะคะ นี่ อกได้ 42 นะ อุ้ยคุณผู้ชายใส่ก็ดูดีนะ เสื้อทรงนี้คุณผู้หญิงใส่ก็ดูสวยดูเท่ไปอีกแบบค่ะ อกได้ 42 นะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 40 ค่ะ เป็นงานสกรีนด้านหน้าแน่น ๆ เลยค่ะ อกได้ 40 ด้านหลังไม่มีลายสกรีนนะคะ ป้ายติดไซส์ M วัดหน้าผ้าได้ 40 ค่ะตัวนี้ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้ 44 ค่ะ ตัวนี้อกได้ 44 อุ๊ย ตรงนี้จะเป็นงานปักนะคะนี่ งานปักรูปน้องฟองน้ำสีเหลืองการ์ตูนอันนี้ฮิตมากเลยตอนหนูเป็นเด็กๆ หนูดูทุกวันเลยค่ะ แย่งกับยายดูโทรทัศน์หนูจะดูการ์ตูนยายจะดูหนัง ด้านหลังตรงนี้จะเป็นลายสกรีนนะคะพี่ๆ เป็นลายสกรีนสีดำเหลืองเหลืองดำค่ะ อ่ะ ตัวนี้มีป้ายด้วยนะ นี่ อกได้ 44 นะ มีป้ายอันนี้เลยค่ะ พี่ๆ ลองไปเช็คในเว็บไซต์นะ มีราคาแน่นอนค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ 50 ค่ะ ตัวนี้อกได้ 50 เลยค่ะพี่ๆ ตัวนี้จะเป็นผ้าบางๆ ใส่สบายๆเลยนี่ เหมาะสำหรับใส่คงใส่คลุมใส่ขี่รถใส่ โอ้กระเป๋า อ้าวกระเป๋าตรงนี้ใช้งานได้จริงนะ หนูคิดว่าจะเป็นกระเป๋าหลอกค่ะพี่ๆ เออ อกได้ 50 เลยตัวนี้ ตัวต่อไป สีเขียวตัวนี้อู้เขียวตัวนี้สวยมาก อกได้50ค่ะพี่ๆมีฮูดมีหมวกให้นะ แต่ไม่มีกระเป๋าด้านหน้าให้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นงานปักนะคะ อกได้50เลยนะ ตัวนี้อ่ะด้านหน้าด้านหลังค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้50เหมือนกันค่ะพี่ๆเป็นผ้าเบาๆบางๆแล้วเป็นผ้ายืดๆเด้งๆแบบนี้เลยค่ะอ๋อไม่มีลวดลายทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะนี่ เป็นผ้าพิ้วๆใส่สบายแบบนี้เลย อกได้50นะคะ ตัวนี้ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้52เลยค่ะ ป้ายติดไซส์ 5L นะคะ เป็นงานซิปหน้าด้วย แล้วเป็นงานสกรีนรูปน้องหมี อันนี้เป็นงานสกรีนรูปน้องหมีนะคะ อกได้52ค่ะ ตัวนี้อกได้52นะอ่ะพี่ๆท่านไหนที่มองหาเสื้อไซส์ใหญ่ไว้ใส่เด้อมีไม่เยอะนะคะ แต่อยากอัปเดตให้ค่ะนี่ อกได้52นะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้50ค่ะ สีดำพื้นตัวนี้อกได้50นะ ตรงนี้เขาตัดขอบได้สีขาวเฉยๆนะคะ พี่ๆไม่ใช่ตะเข็บผิดด้านนะ ป้ายติดไซส์ L ค่ะ แต่วัดหน้าผ้าได้50เลยนี่ ด้านหน้าด้านหลังนะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้52ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเขาเรียกสีอะไร เหมือนคล้ายๆสีน้ำตาลโอวัลติน สีอ่อนๆนะพี่ๆสีน้ำตาลอ่อนๆไปเลยนะ สีจริงคือสวยมากๆเลยค่ะ อกได้52เลยนะ ตัวนี้ อกได้52เลยค่ะอู้สีสวยมาก ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้อกได้52ค่ะ ตัวนี้อกได้52ตัวนี้จะเป็นสีออกเหลืองๆเป็นสีน้ำตาลออกเหลืองๆน้ำตาลทองไหมถ้าหนูเรียกไม่ผิดน่าจะเป็นสีน้ำตาลทองนะพี่ๆผ้านุ่มมากแล้ว โอ้โหพี่ๆเนื้อสัมผัสคือดีมากเนี่ย อกได้52เลยนะคะ นี่มีฮูดมีหมวกให้นะคะ แต่ไม่มีกระเป๋าด้านหน้านะ ตัวนี้งานป้ายไหมอ่าฮะงานป้ายจริงๆค่ะพี่ๆนี่ ป้ายนี้พี่ๆลองไปเช็คในเว็บไซต์ได้เลยนะคะ ขึ้นแน่นอน ขึ้นแน่นอนแล้วราคาไม่ต่ำกว่าหลัก500 600อ่ะจริงๆ ป้ายนี้น่าจะอยู่ประมาณเป็นพันได้นะคะพี่ๆตัวนี้อกได้52นะคะชอบตัวไหนก็แคปมาได้เลยค่ะอ้าวหนูหมดแล้วนะพี่ๆเอาละค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้หนูอัปเดตเสื้อกันหนาวราคาโปรโมชั่นให้พี่ๆได้รับชม แล้วพบกับหนูได้ใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ